เลือกก่อนตัดทีหลังที่เขาว่ากันว่าใช้ได้กับข้อสอบปรนัยแทบทุกวิชาเลย เทคนิคนี้นะคะ มีเคล็ดลับอยู่ทั้งหมด หก ข้อด้วยกันค่ะทุกคน จะมีอะไรบ้าง วันนี้ไปดูกันค่ะ ข้อแรกนะคะ น้องๆก็คือการอ่านโจทย์ให้เข้าใจนั่นเองค่ะ บางครั้งนะคะ เราอ่านโจทย์ด้วยความเร่งรีบเนาะเราอาจจะยังไม่รู้เลยว่าจริงๆอ่ะโจทย์ต้องการให้หาอะไร น้องๆลองอ่านโจทย์ให้เข้าใจจริง ๆ ก่อนนะคะ ลองใช้เทคนิคนี้ดูก็ได้นะคะพออ่านโจทย์แล้วเราลองคิดคำตอบไว้ในใจเลยว่าเออถ้าโจทย์มันถามประมาณเนี้ยคำตอบมันจะต้องเป็นประมาณไหนนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญสิ่งแรกเลยอ่านโจทย์ให้เข้าใจ เพราะถ้าตีความโจทย์ผิดก็คือทุกอย่างผิดนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้สำคัญมากค่ะน้องๆ ถัดมาที่ข้อสองนะคะ ก็คือการเลือกคำตอบที่มั่นใจเนาะพอเราอ่านโจทย์เข้าใจแล้วอะเราอ่าน choice รอบแรกอ่านเร็วๆเลย ข้อไหนที่เรารู้สึกว่าข้อนี้แหละถูกมั่นใจ เราทำเครื่องหมายไว้แล้วไปข้ออื่นต่อเลยนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาดู choice อื่นที่เออไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่ามานั่งพิจารณาอีกทีนะคะ มันอาจจะไม่ทันเนาะเพราะว่าการทำข้อสอบมันมีเวลาที่จำกัดเนาะส่วนข้อที่สามนะคะ ถ้าอ่านแล้วไม่รู้สึกว่ามีข้อไหนที่มั่นใจเลยสักข้อเดียว ลองตัด choice ข้อที่มันผิดแน่ๆก็ได้นะคะ ข้อที่ผิดแน่ๆคืออะไร ข้อที่ข้อมูลอาจจะขัดแย้งกับโจทย์ หรือเราอ่านแล้วรู้สึกว่าข้อนี้ไม่ใช่ข้อมูลที่เราอ่านมานะคะ ไม่ใช่ไม่มีอันนี้แน่นอน ส่วนข้อสี่นะคะ หลังจากเราตัด choice ข้อที่ผิดออกไปแล้วเนาะข้อที่เหลืออยู่นะคะ เราลองเอามาวิเคราะห์เนาะจากข้อมูลที่เราอ่านหรือว่าข้อมูลอื่นๆจากในโจทย์ก็ได้นะคะ ว่าข้อไหนน่าจะเป็นตัวเลือกที่ถูกต้องนะคะ ข้อนี้นะคะก็อาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ความคิดนิดนึงนะคะ แต่ว่าหลังจากที่เราตัดข้อที่เราคิดว่าผิดแน่ๆแล้วเนี่ยมันก็จะเหลือ choice น้อยลงแล้วแหละนะหลังจากที่เราตัดข้อที่ผิดแน่ๆออกไปแล้วเนาะมันก็จะมีตัวเลือกให้เลือกน้อยลง เพราะฉะนั้นนะคะก็เอาข้อมูลความรู้ที่เราอ่านหนังสือมาเนาะมาลองพิจารณาดูว่าข้อไหนนะคะน่าจะเป็นคำตอบนั่นเองค่ะ และข้อที่ห้านะคะ เทคนิคที่ห้าก็คือข้ามข้อที่ใช้เวลานานไปก่อน อย่างที่พี่บอกนะคะ คือการสอบแต่ละครั้งเนี่ยมันมีเวลาจำกัดเนาะเราไม่ได้แบบนั่งทำข้อสอบวิชานี้ได้ทั้งวัน เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อไหนที่เรารู้สึกว่ามัน take time มันใช้เวลานานกว่าที่ควรจะเป็น ก็ข้ามข้อนั้นไปก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับมาทำทีหลังก็ได้ ถ้าเจอข้อไหนที่รู้สึกว่าทำแล้วมันใช้เวลานาน ข้ามไปก่อนแล้วเราค่อยกลับมาทำทีหลังค่ะ และข้อที่หกนะคะ หลังจากที่เราทำเสร็จหมดแล้ว ข้อนี้สำคัญมาก อย่าลืมเช็คคำตอบอีกครั้งถ้ามีเวลาด้วยนะคะ น้องๆบางคนเนาะทำข้อสอบเสร็จแล้วก็คือปล่อยชิลเลยเหลือเวลาเท่าไหร่ก็อาจจะนอนหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ พี่แนะนำว่าอาจจะลองใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ กลับมาตรวจทานคำตอบของเราเนาะว่าเราฝนครบทุกข้อแล้วจริงไหม บางข้อที่เราแบบคิดแล้วไม่มั่นใจเหลือเวลากลับมาทำต่อได้นะคะ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งนะคะ มีน้องๆหลายคนที่แบบอุ๊ยลืมฝนข้อนี้บางทีมันอยู่ติดกันเนาะเราอาจจะมองไม่เห็นนะคะ เพราะฉะนั้นการไล่เช็คคำตอบเนี่ยก็ช่วยได้นะคะ ว่าข้อไหนที่เราอาจจะลืมไปเนาะก็กลับมาฝน หรือว่าบางข้อที่เราเอ้ยไม่มั่นใจแต่ฝนไปก่อนนะคะ ก็ลองกลับมาอ่านแล้วก็คิดใหม่ดูอีกทีเมื่อมีเวลา แล้วก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะ ได้ผลยังไงมาบอกกันด้วย วันนี้นะคะ ไปแล้วนะคะ รอบหน้าจะมีคอนเทนต์อะไรอีกนะคะ รอติดตามกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ